สี่ประตูยกสูงคันนี้ ราคา สามแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ สี่ประตูนะคะ สามแสนกว่าบาท ฟังไม่ผิดค่ะ สี่ประตูยกสูงคันนี้ราคา สามแสนกว่าบาทค่ะ ไปชมกันค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเก๋ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญค่ะ เดี๋ยวเก๋จะมีรถโคตรสวย โคตรถูก โคตรใหม่ โคตรคุ้ม มาให้ดูกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ สี่ประตูยกสูงคันนี้ ราคา สามแสนกว่าบาท หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ บนโลกใบนี้มีคันนี้คันเดียวค่ะ ไม่ต้องหาละ คันนี้เลยค่ะคุณลูกค้า เชฟ Colorado สองจุดห้า แอล ที Z เจ็ดหนึ่ง ปี ห้าเก้า ไมล์ หกหมื่น สี่ประตู ยกสูง ย้ำนะคะ ราคา สามแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เจ็บคอค่ะจองเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ สอง สอง หก ห้า เก้า นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเจอเก๋คลิปหน้าค่ะ จะมานำเสนอรถสวยๆ ราคาถูกๆ หมดปัญหาในการออกรถค่ะ อยากออกรถง่ายๆ โทรเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย